การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา กองบัญชาการกองทัพไทยจัดการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมณกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพในวันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดขอให้เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท และเสียสละ เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชน และสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งสนับสนุนรัฐบาลในการดำเนินกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ อย่างเต็มกำลังความสามารถและสมพระเกียรติ ในที่ประชุมยังได้มีการกล่าวถึงบทบาทและอำนาจหน้าที่ของคณะผู้บัญชาการทหาร ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช 2551 มีสมาชิกประกอบด้วย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน ผู้บัญชาการเหล่าทัพและเสนาธิการทหาร รวมทั้งได้เรียนเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่ปรึกษา โดยมีหน้าที่เสนอแนะและให้คำปรึกษาต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมทั้งประเด็นการนำที่ดินที่อยู่ในความดูแลของหน่วยทหาร ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน การรับสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบนโยบายปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ให้กับเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบด้วย 4 นโยบายหลักและ 12 ประเด็นสำคัญดังนี้ 1. ด้านการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกองทัพ Duty First ได้แก่การปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และการพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ด้านการให้ความสำคัญกับประชาชน กำลังพลและครอบครัว People First ได้แก่ การพัฒนากำลังพลและครอบครัว การสื่อสารทางยุทธศาสตร์ การพัฒนาประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน การใช้ทรัพยากรของหน่วยทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน 3. ด้านความทันสมัย Modernization ได้แก่ การพัฒนาระบบปฏิบัติการร่วม การพัฒนาไปสู่กองทัพที่ทันสมัย และการพัฒนาหน่วยงานด้านไซเบอร์และอวกาศ 4. ด้านการสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม Support to Ministry of Defense and Government รวมทั้งการพัฒนาขีดความสามารถด้านไซเบอร์ของกองทัพไทย เพื่อให้มีขีดความสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการรับมือกับภัยคุกคามด้านไซเบอร์ได้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้เน้นย้ำให้เหล่าทัพเตรียมความพร้อมในการจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการบูรณาการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในห้วงฤดูหนาว ได้แก่ภัยหนาว ภัยแล้ง ไฟป่า และหมอกควัน รวมทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และนำความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชน สร้างศักดิ์ศรีของกองทัพ และนำความภาคภูมิใจมาสู่ประชาชนชาวไทยทุกคน